พระเพชรพารวยสวัสดีที่สุผู้สุคนกับผมเซียนผาสุขเพิ่นโทรมาให้แนวทาง ต่างแดนเนาะพี่น้องลาวพัฒนา วันบางนึงเพิ่นก็บ่ได้ให้เด้อพี่น้องเด้อเป็นหยังจังบ่ได้ให้ บ่รู้มือมันออก เนาะพี่น้องเนาะพอวันที่2ลาวพัฒนาเพิ่นก็หยุดทำการเนาะพี่น้องเนาะเป็นวันศาสตร์ของเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้หยุดโอ้เพิ่นก็หยุด เพิ่นก็บ่รู้จักเนาะพี่น้องก็บ่ได้ เอาเพิ่นโทรมาพี่น้อง เฮาก็มาตามกันมาเบิ่งกันเซียนผาสุกเด้อพี่น้องเด้อ ตามลาวพัฒนาเซียนผาสุกเดี๋ยว เพิ่นโทรมาแล้วมื้อนึง พี่น้องถ่าแป๊บนึงนะพี่น้องเด้อ
โอ้
ฮัลโหลครับ
ครับสวัสดีครับ
ดีครับคุณพ่อครับ เป็นยังไงเนาะงวดวังหันนั่นน่ะ
โอ้ยบ่หมานครับบ่หมาน
ผมก็ไปเน้นหนักซีบุญเนาะซีกับซีบทผมมี3 4 4 3ซะ
โอ้บ่ครับอันเล่าวไหมครับเล่าวเมื่อคืนนี่ไหม
โอ้เล่าวเมื่อคืนนี่บอกผมบ่ได้ให้คุณพ่อไปเล่าวนะบ่ท่านได้ให้
ครับเพราะว่ามันบ่รู้มือออกเนาะครับเนาะ
มันเขามันตรงมันน่ะสำคัญเขาอ่ะนะ
ครับมันวันศาสตร์มันวันศาสตร์ของเพิ่นเพิ่นหยุดครับวันที่ 2
คันแม่นให้ไปก็สิสุยนะคุณพ่อเพราะว่าผมเฮ็ดไว้นี่มันมี25กับ26เท่านั้นน่ะนะ
ครับ
เลขผักออกมันผัดเป็น3เนาะมันก็เสียดนั่นแหละคันไม่ได้ให้คุณพ่อไปก็ได้
ครับว่าเป็นหยังครับแต่ว่าเลขวิ่งมันเข้า
หลังหันก็เลขไทยเฮาก็มันก็ เต่าแต่ซีเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ที่ผมให้คุณพ่อไปก็มีซีซีนะที่ผมเน้นหนักไปก็ได้มันก็ ขึ้นแต้มซะ ก็เลยเป็นอัน ผมมี3อ่ะนะคันมันมี3ก็จะว่าสิมานอยู่ได้เนาะคุณพ่อเนาะผมให้คุณพ่อไปเนาะ
ครับ
งวดปีนี้เอาไหมเนาะคุณพ่อเนาะทีมทวนในคุณพ่อป่านนี้มันปีนี้เป็นสุดท้ายของปี
เอาเอา นั่นก้อนครับ
เอาอัน
เอาตั้งแดนก้อนครับ
โหตั้งแดนบ่
ครับ
ตั้งแดนนี่เอาจังซี่เด้อ
ครับ
59บนล่างเด้อ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมเขียนเลขวิ่งก่อน
วิ่ง9อ่ะนะคุณพ่อ
ครับวิ่งเก้าบนล่างเนาะครับเนาะ
ครับ5995
เดี๋ยวครับ
5995
ให้ วิ่งเก้าตัวเดียวครับ
ครับ วิ่ง9กับ5ละมันที่กอดข้อกันเพราะว่าไม่มีตัวนี้ได้เลขนะผมมีหลายตัวเลยคุณพ่อ
โอ้ ครับวิ่งเก้ากับห้าครับ
ครับ ตอนนี้ก็จับคู่กับมี
95
59
โอ้59บ่ครับ
ครับ
ห้า
59 95ครับกันนั่นแหละคุณพ่อถ้าเป็นสี่ตัวมันจะเป็นแนวนี้
ครับ
มันจะเป็นแนวนี้ถ้าเป็นสี่ตัวนั่นมันจะเป็น59วันนี้ก็95นะ
อืมครับ
ถ้าเป็นเลขสามตัวมันจะเป็น995นะคุณพ่อ
ครับ
แต่ว่ามีเท่านี้เลขนะมี59กับ95เท่านั้นแหละคุณพ่อ
เอา อันกลับพร้อมแม่นบ่ครับนี่
ครับกลับพร้อมเลยแต่มันอยู่ในตัวของมันนั่นแหละมันมีเลขอยู่สองตัวนี้ในสูตรของผมที่มันที่มาออกกันนะ
เอา อันจับให้คู่เดียวนี่บ่ครับนี่
ครับคู่เดียวนี่ ถ้าเป็นเลขสี่ตัวมันจะเป็น5995นะคุณพ่อ
โอเลขสี่ตัวมันเป็นตัวใดก่อนครับ
ที่จับสามตัวให้นะคุณพ่อเด้อ
ครับ
995
995ครับ
ถ้าเป็นล่างนะก็คือ59แล้วคุณพ่อถ้าเป็นบนก็คือ95ล่ะคุณพ่อ
อืม โหเลขสามตัวนี่หางเดียวเลขสองตัวกับบนกับกะ5995
ครับ มันมีตัวนี้เพราะว่าขันเทียนผมก็อยากให้มันหน่อยนะคุณพ่อขันสิไปเอาตัวบริวารมันก็สิหลายขึ้นเนี่ยให้ FC เพิ่นซื้อยากนะคุณพ่อก็คือถือก็ถือผิดก็คือผิดโลดแต่สินั้นยังดีกว่า
ครับ
ว่าเพิ่นสิไปจกถงไอ้ซื้อหลายตัวนะกันหน้ากันหลังนะผมพยายามไล่ให้มันเหลือหน่อยนะจะลองเบิ่งสิเป็นจังไดแต่ว่าตามที่ผมเฮ็ดไว้ผมบ่ได้ส่งให้คุณพ่อ2-3งวดแล้วได้อันเลขลาวนี่เนาะ
ครับ
ผมขอปรับปรุงสูตรซะก่อนนะผมเฮ็ดเบิ่งแต่ละงวดนะมันมักสิขึ้นแต้มลงแต้มจังซี่เด้อคุณพ่อคือเมื่อกี้ผมเฮ็ดได้นั่นมันมี26 25เลขนั่นมันมีเลขเท่านี้4ตัวเท่านี้นะที่ไปออกก็ได้
โอ้ เลข
วันนี้ผัดออกมามันเป็น63 53นะคุณพ่อ
ครับมันขึ้นแต้มลงแต้มเนาะครับเนาะ
นี่ก็สูตรเดิมที่เมื่อกี้ที่มันได้อัน2526นั่นละที่ผมเฮ็ดมันได้5995นี่นะ มันเป็นสูตรเดียวกันนี่ล่ะ แต่ว่าซอบมันสิเป็นคือเก่าครับเป็นคือเก่าน่ะมันอาจจะขึ้นแต้มนึงถ้าขึ้นแต้มนึงก็จะเป็น96 69ของสินะคุณพ่อ
โอ้ขั้นขึ้นแต้มก็คือเป็น96
ผมซ้อมตามนาทีที่ผ่านมานะมัน2-3งวดมันเป็นลักษณะนี้บัดงวดสุดท้ายเมื่อกี้นี่มันได้26นะอัน26 25นะคุณพ่อ
ครับ
เรื่องมันพอๆกัน63 53เนาะ
ครับ
งวดนี้วันนี้ผมเฮ็ดได้มันได้5995เลขอ่ะถ้ามันออกมากก็คือ59เนาะเป็นเลขล่าง95จะเป็นเลขบนเด้อคุณพ่อ
ครับ
แล้ววันนี้3ตัวก็จะเป็น995นะ เป็นเก้าทั้งหน้านะคุณพ่อถ้าเป็นเลขบนนะก็มีเท่านี้เด้อคุณพ่อเอ้ย
ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับผม
นี่อันนั้นของอันไทยบ้านเฮานี่อัน คุณพ่อจะเอาน้ำผมมื้อนี้บ่นี่
เอาเลยก็ได้ครับ
ครับเอาเลยเนาะเอาเลยเนาะผมเตรียมให้คุณพ่อแล้วนะ เพราะว่าลังเทือขันผมโทรไปกับคุณพ่อก็ค่ายากทางสิก็สิทราบไว้ทางลังเทือ
ครับ
FC เพิ่นมาทางลังเทือเพิ่นอยากไปหยิบไปจับ
ครับ
ลอตเตอรี่ครับ เอาเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
ยังพันได้ตั้งทาได้ครับ
บ่เอาต่างทางแต่ก่อนผมกับบ่ฟ้าดอก ผมก็หาไปกินข้าวแล้วว่างั้น ผมถามคุณพ่ออยู่ว่าคุณบ่โทรมาเนาะผมว่าคนก็เลยมาเสียงโทรไปเบิ่งก็น่ากันเนาะทางนั้นเทื่อทางพูนว่างกันเนาะ เนี่ยมันก็ การทำมาหากินบ้านเฮามันก็บ่ได้อยู่นิ่งแต่ละคนเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ลางเทื่อโทรไปคุณพ่อก็ค้านยากกำลังอัดคลิปอยู่ก็มีลางเทื่อก็ได้ตุ๊ดๆตุ๊ดๆลั่นแหละผมรู้จักอยู่
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ลาวพัฒนาของเซียนผาสุก วันศุกร์ที่6 ธันวา 2567ลาวพัฒนาเซียนผาสุกบนล่างวิ่งลูด 9กับ5มานำกันได้จับคู่ก็แค่5995นี่พี่น้องบนล่างนะพี่น้องเด้อบนล่าง เลข3ตัวนี่ก็995พี่น้อง995เฮาก็จับเอาหมุนเอาวิ่นเอาเนาะพี่น้องหรือว่า959ก็ได้เนาะพี่น้องหรือว่า599ก็ จับเอาแต่งเอาแปลงเอาเด้อพี่น้องเด้อ ของเซียนผาสุก วันศุกร์ที่6 ธันวา 2567เนาะพี่น้องเนาะ วันที่ผ่านมาเพิ่นก็บ่ได้ให้ดอกพี่น้องวันที่ผ่านมา เพิ่นก็บ่ได้ให้ดอก อ่ะ พี่น้องถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่านพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทางอ่ะ ก็ขอบุญขอบคุณ พ่อเซียนผาสุกหลายๆที่ให้แนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกัน สู่ผู้สู่คน รวยๆเฮงๆปังๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม